วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวขอนแก่นชมวัดสวยสุดอันซีนวัดถ้ำแสงธรรมที่ตั้งอยู่บนผาหินกันนะคะ เรียกว่าสูงสุดจนสามารถมองเห็นวิวท้องไร่ท้องนาและภูเขา ในอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่น แถมยังมีบรรยากาศเงียบสงบอากาศบริสุทธิ์สดชื่น ธรรมชาติเหมาะสำหรับการไหว้พระปฏิบัติธรรมให้ธรรมชาติช่วยบำบัด วัดถ้ำแสงธรรมที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือทิวทัศน์อันอลังการของภูเขาหินปูนปกคลุมไปด้วยป่าไม้อุดมสมบูรณ์ ยิ่งถ้าได้ขึ้นไปในช่วงที่เราอาจจะโชคดีได้พบกับ ช่วงที่อาจจะโชคดีได้พบกับไอหมอกปกคลุมไปทั่วบริเวณด้วยนะคะ และแม้จะต้องฝ่าขึ้นบันไดขึ้นไปหลายร้อยขั้น แต่บอกเลยว่าคุ้มค่าเหนื่อยสุดๆ เพราะเมื่อได้เห็นทัศนียภาพอันน่าประทับใจของธรรมชาติรอบรอบกายเราแล้วสูดอากาศบริสุทธิ์ก็เหมือนกันกับการได้มีการชาร์จแบตพลังงานชีวิตดีๆ
บ่มีตู้บริจาคพร้อม
นี่เอง หากใครมีโอกาสได้มาเที่ยวขอนแก่นแล้ว อยากจะลองเปลี่ยนบรรยากาศมาไหว้พระนอกเมืองชมธรรมชาติสวยๆ ไปพร้อมกัน ปักหมุดวัดถ้ำแสงธรรม อันซีนอำเภอสีชมพู แล้วจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน เนื่องจากตั้งอยู่บนภูเขา การเดินทางขึ้นไปไหว้พระและชมวิวสวยๆนั้นต้องผ่านบันไดหลายร้อยขั้นขึ้นไป บันไดจะมี 480 ขั้น ก็ทำให้เหนื่อยเหมือนกัน แต่ก็คุ้มสุดๆ จะมีจุดชมวิวจุดพักในแต่ละขั้น ซึ่งตัววัดจะมีทั้งหมด 7 ชั้น แต่ชั้นที่มีจุดชมวิวถ้ำแสงธรรมเพื่อให้เข้าไปกราบไหว้พระและทำบุญ หรือถ้าใครอยากนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมก็ได้เช่นกันนะคะ เพราะที่นี่มีบรรยากาศเงียบสงบมากจริงๆ หากเดินขึ้นไปถึงชั้นบนสุดแล้ว จะเป็นที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทจำลองและจุดชมวิวแบบ 310 องศาเลยทีเดียว วัดถ้ำแสงธรรมตั้งอยู่บนภูเขาหิน อายุเก่าแก่กว่า 250 ล้านปี ที่บ้านน้ำเที่ยง อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น โดดเด่นด้วยทัศนียภาพอันสวยงามและร่มรื่น และมีจุดให้เยี่ยมชมหลายแห่ง จะมีบันไดพญานาคทางขึ้นสู่วัด